เฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าเป็น
บ้าลูกก็บ้าลูกไม่ได้เดี๋ยวนี้ เก็บเอามันเหมือนแม่น่ะแม่ยังไง
สวัสดีครับ FC ครับผม ตอนนี้นกออกมาแล้วครับผม
นี่แล้ว จะนี่แล้วจังหวะได้ <laughs> เลือดหรอนะ ออก เลือดได้ยังนั่น
เหมือนกันแล้วนะครับลูกช้างครับผม ออกแล้วครับ
เอาขาดกดเราเลย
ตัวนั้นเอาได้อยู่น่ะ
ไม่ได้
เป็นเลือดมันบ่
บ่ได้บ่ได้มูนี่บ่ได้ดอก
นี่เดี๋ยวไป
ออกมาแล้วครับผม
ถ้าสั่นก็เอาใส่คลุใส่ยางน้ำก็ได้นี่บ่ต้องเอาทิ้ง ฮะบ่ต้องเอาทิ้งหรอกเอาใส่เอาคลุมาใส่ครับ
ถ่ายคลิปไว้ครับผม
เอาคลุมาใส่
เทใส่เอาคู่ใส่
เลือด แต่ก็เอาคลุใส่เอาคลุใส่
ไม่มีคู่ใส่
นี่คลุใส่ดีกว่า
แล้วเฮาเฮ็ดโคกให้มันสิอันนั้นได้หน่อย เอาคู่ใส่เลย
คลุใส่คลุใส่
โคกแค่นี้
จอบแม่ยุดบักจอบคุยออก
คลุใส่เลย เออ อ้าว
ครับพอดีนะครับ สุดยอดเลยครับผม เห็นตอนทอดเห็นลูกกระโปรงก็ยังดีครับตอนนี้
เดี๋ยวจับแม่เดี๋ยวอายสิจับนี่จับแม่เดี๋ยวอายสิผักคอกตัวหน่อย เอา แม่จับแม่เออ บังไม่ต้องไปนู่นเลือด เออ ลกออกนะครับลกออกแล้วนะครับ
เออ เออ ดี
อ้อนลูกนะครับ พอลกออกแล้วก็สบายตัวนะครับแม่ใบเฟิร์น นะครับ
ของถอย มึงเนี่ยเอาอย่างที่เนาะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดเลยว่ะ คุยดินผมกันเอาตัวนี้ก็เคลียร์ตัวนี้แล้ว
ก็บัดนี้ เออเอามาใส่คานมัน <laughs> เหยียบเต็มๆดิเหยียบหกลก โล่งแล้วโล่งสบายตัวแล้วครับ
ใส่ยาจะใส่ไปโดน
อ้าว
ามดูช่องน้องได้นะครับ ก็เขียนข้อความก็ขอบพระคุณครับผม
อ๋อเฟิร์น เหยียบลกครับน้องเหยียบลก เลือดปะปะปะไอ้ปล่อยปล่อยอย่าเล่นเอ๊ะ
ช่องน้องด้วยค่ะช่อง
เออ
เชื่อไหม
ครับผมนะครับ
ขาสั่งไม่เลือด
กดติดตามให้น้องหน่อยค่ะช่องทางน้องครับผม
อืม อืม
ครับ กับคุณโน่นคือกันค่ะความเล่นครับผมโอ้ครับผม
โอ้แต่เล่นอยู่ดีตัวนี้ของไม่
มันสั่ง
นั่งเขาสร้างหมกลุกน้ำกันครับผมสวัสดีครับ
คือสนาม
อืมสบายตัวแล้วครับ
เยี่ยม
เอ้ย
ใช่ครับผมคุณขอทาง
เบาตัวเลย
ตามด้วยจ้า
โอ้ย
ถือว่าเป็นการเป็นงานเร็วนะครับ
ช่องไมคืนใช่ไหมเดี๋ยวติดตามให้นะคะใช่ครับผมไมคืน แฟมิลี่ครับ คุณสังเวียนครับติดตามช่องน้องแล้วครับความ
หลังมือหน่อย
คือบัวบานค่ะขอบคุณครับคุณสังเวียนครับ
เออ
ครับทุกคนครับคุณสายนะครับ
คุมที่นมเลยที่นม
ไม่ได้รับ
นี่ไปกดใส่ใส่มาให้สร้างเหยียบที่นมได้ไหม
ดูไม่ดูไม่ได้ดูหลับหมนเสียดาย
ก็เบียดลูกเขามานี่ก็ได้ครับ
ไปที่โทษออกมาปลอดภัยทั้ง
หรือประคับประคองแม่เขามานี่ก็ได้ปะปะปะ มามามาเอิญแม่เขามา
มาเตรียมมาคุมมาถอยมา
นี่ห้อง
ของฟาเลนก็ได้ครับถ่ายตอนน้องทอดเนี่ย
ถอย
จะเอาลูกมันเลยนะผม
ก็ถอยไหม
มีหลายช่องนะครับ
ทาง
ถ่ายอยู่ต้องมี3ช่อง4ช่องครับ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวได้
ครับผม
มานี่มาจับเอ้ย
ชัดมากขอบคุณครับคุณสำเวียน
ลูกหิวนมแห้งแล้ว
เอ๊ะ ขากู
เดี๋ยวจะช่วยอีกก่อนเพราะว่าลูกหิวนมแรงแล้ว
ถ่ายไว้เมื่อวานว่าน้องจะเป็นน้องพลายทายถูกด้วยค่ะโอ้สุดยอด
เดี๋ยวปล่อยอันนี้ปล่อย
โอ้โอ้
ที่ช่องใบเฟิร์น น้ำฝนแฟมิลี่ครับใช่ครับผม
อ้าว
เริ่มเลยแม่ใบเฟิร์นมาจาก
ใครอีกวะ
โชคผมครับก็รวยดีรวยรวยครับผมใช่ครับผม
มันถึงกินอยู่มึงได้อีก
ไปงั้นก็เอาไปคนนี้เพราะว่าอย่างที่ม
ขอให้ FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม
มันต้องจับนี่
รวยรวยรวยทุกท่านทุกคน
ไป
เออมันถึงกินเลือดเดี๋ยว
ช้างนะครับ
โอ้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  โอ้
ตามแล้วค่ะ
ไป
ครับผม
<chuckles>
โอเค
ตามน้องด้วยครับเพราะว่าน้องตามแค่400
มานี่ โอเค
กว่าคนเองครับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
400 กว่าคนนะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยครับผม นี่คลิปน่ารักน่ารักของน้องๆกันนะครับ ดูทุกท่าน รวยทุกท่านนะครับแม่แม่ FC ครับผมติดตามแล้วนะคะ
โอ้ เฮากงเฮากงเฮา กล้วยหมดแล้วบ่ จ้าขอบคุณค่ะคลอดตอนตี 1กว่าจ้าได้ไปดูคลิปน้อง คลิปช่องน้องได้นะคะขอบพระคุณค่ะก็ฝากน้องด้วยนะคะ <chuckles> ฝากช่องน้องด้วยนะคะแม่ควานอยากไลฟ์ช่องน้องได้นะคะตอนนี้
เออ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 นะเออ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 
ทั้งช่องครับก็ให้น้อง
จับแม่
ขอครับอีกทีครับผมให้น้องกินนมก่อนนะครับแล้วก็จะไปช่วยกัน ไปตัดไม้ไผ่มาทำโคกให้น้องครับวันนี้
ใส่
มาจากช่องนะโมพาโอครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่กระสอบทรายนะคะ
ใจเที่ยว
เอารอดูว่าน้องจะทำยังไง
ตอนนี้ผู้ติดตาม
น้องจะย่อตัวนะคะ ย่อตัวกินเองนะคะ ตอนนี้
100 กว่าท่านนะครับผมช่องของน้องครับ เขาเอาลูกไป เมนว่าเอาลูกไปครับเมนครับผมเพื่อนก็
งั้นเอา
สงสัยครับผมเพื่อนว่าเม่นลูกเพื่อนครับผม
ถุงปุ๋ยใส่มันเลย
พังหรือพายคะพราย
กินน้ำตีนมัน
ช้างครับผมทุกท่านมีน้ำใจต่อกันมากครับขอบคุณครับคุณรัฐครับ
ค่ะ เป็นช้างพลายนะคะฮ่อโกงห้าวโกงห้าว
เอาจริงๆเขาก็จับแม่เขาดันถอยหลังอีกเลย เด้อ
แม่บัวบาน
นี่ ยกนี่เด้อ
มากันด้วยเลยขอบคุณนะครับผมคุณวันเพ็ญนะครับ
ถอย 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 ถอยแล้ว ถอยแล้วถอยเออ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นะ เออ
กินแล้วกินแล้ว
อ้าว
อย่าให้มันแห้งไหลมันจะตกใจ
แม่เจ็บนมหรือเปล่า
เอา
ลูก กินเลือดมันถึงกินเลือดของ เอาลูกนิ่งนิ่ง
นิ่งที่ละนิ่ง
นิ่งนิ่งลูกนิ่ง
ใจเย็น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 เราจะมา
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับเอชมเงินมาที่ช้างรู้จักโชคไหม
ไม่ได้ ไม่
ยอดครับผม
เดี๋ยวมันยังไงมัน
ต้องเอาแม่เขาไปนู่นเหมือนเดิมเพราะว่าอยู่ตรงนี้เลือด
เอามาพี่เอามาพี่
มาเรียกแม่เขามา
ตัวเฮ็ดมาผมมาเฮ็ดแม่
เรียกแม่เขามา เดี๋ยวลูกเขาจะเดินตามเอง
ฮะ เดี๋ยวผมก็เอาไปตากแล้วผมเอาไปยึดไปเลย
อ้าว
โอ้ไปตั้งไม่สูงไหม
เออทับโสมันไปดัดดีแล้ว <laughs> ทับโสไปเลยเพราะจะบ่ได้เคลื่อนย้ายดูไง
จับแม่เขาไว้จับแม่ไว้จับแม่เขาไว้
ทับโซ่ไว้เลย เอานอนกระสอบทรายเนี่ยเอาตังค์ยังสั่นเลยบ่
เยี่ยม อ้าว ยังมุนห้วยเลือดเจ้าของ
โอ้ยดูดแล้ว
โอ้คุณสโมกเขียวมีลูกเต็มบ้านช้างแล้วเอาสโมกเขียวเหรอ ครับผมสโมกเขียวไปทุกที่ครับ
กินข้าวด้วย
เอาไปเรียนเลยครับตอนเรียนน้องลายน่ารักมากครับ
เออนิ่งนิ่งลูกนิ่ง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  นิ่งลูกนิ่งเออ
เปิด
โอ้
มันจะเอียงมัน
ตอนนี้ยอด
นิ่งลูกนิ่งนิ่งโซโซ
500
เอาเดี๋ยวออกมา
มันนั่งอย่างนี้มันไม่ใช่ของมันนะ
แม่นแก่มันยกไปได้ก็ได้ ครับ มันใส่มาห้อยอีกเนี่ย ยืด
ได้มาลูกไว้ครับ ได้เป็นชุดเลยครับลุย พื้นที่ของเราลงที่ครับผม
เดี๋ยว นี่เอาไปหมุนไปเอาแม่มันมา
ในพื้นแข็ง สะดวกได้ลื่นนะครับผม ในพื้นที่ แห้งครับผมแรงแข็งแรง
ไปแมวมาเอาแมวเข้ามา
น้องจะไม่ลื่นนะครับผม
ยานั่นอยู่ตรงมองเลือดดิ
ผมก็ออกดูนะครับน้องดูมาแล้วกินนมอิ่มแล้วมั้งนี่
มันจะกินเก็บอึกเลยวะ
บอกหมุนหมุนไปเลยหมุนไปเลยบอกหมุนไปเลยเออ
ไรอึกเลยวะ
ช่องคนเลนช่องมา
ยังอยู่บนที่นี่
โอ้ย
อะไร
จะเอากล้วยมาปลอบน้องก่อนครับให้น้องใจเย็นก่อนครับผม
มากิน
แม่ใบเฟิร์นรักลูกมากค่ะร้องเรียกหา
จะไม่สนใจ
กินยังเลย
ตลอดเลยใช่ครับผม
ยานั้น
ที่น้อง ตบมือน้องเรียก
มันชัดแล้ว
โอ้ย
ลูกนะครับผมไม่ได้ทำอะไรครับพี่ครับ
โอ้ย
เย้
ผมน้อง
<laughs>
ยานั้นเลือดนี่
รักลูกมากครับผม
เป็นไรนาย
ที่ตบดินตบอะไรนี่ครับ
เขาแล้ว
เข้าไป
รักลูกครับผม
โอ้เขาไม่เหยียบไปตัวห้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย พายทองเงินค่ะช่องของใบเฟิร์นน้ำฝนแฟมิลี่นะคะ
น้องรักมากครับรัก
ฝากช่องน้องด้วยนะคะ
ถึงแม่เขาร้องอยู่ครับผมเขา
<chuckles>
รักลูกเขาเลยครับผม
โอ้
มารักจังขอบคุณครับผม
ยัง
<chuckles> โอ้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 
เดี๋ยวเราไลฟ์ถึง
โอ้แล้วง่ายเลย
1 ชั่วโมงครับแล้วก็ใช้ไปต่อดูช่องควานเขียวเลยใช่ไหมควานเขียวไล่อยู่ใช่ไหมควานเขียว
ใช่ค่ะควรเชลไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้ไลฟ์อยู่นะคะ
ครับเดี๋ยวชมต่อกับ
ต้องพาไม่ช่วย
ช่องของควานเขียวเลยครับก็
พ่อควรอารมณ์ร้อนแล้วโอ้ถึงอีกนิดนะ
เหลืออีก3 นาทีครับถึง 1 ชั่วโมงครับ ไลฟ์ยาวสุดๆเลยครับ
แม่ใบเฟิร์นถูกกินเลือดนะคะกินเลือด
ปะอะ โอ้ยตีไปสนใจลูกเลย
ก็ น้องเชือกไหนครับ
ยังหนหวย
ดูเวียนครับ
กับ เลือดจะกองมากิน
ลายลายครับผม
ยามันลาไปตัดหญ้าลูก
ตัญญาตัญยังมาทิ้งให้ฟังทางพี่ดีกว่า
ผมจะรักมาก
กินให้มันกินมันได้ก็ลูก
โอ้โหรักครับผม
มันใจดี
ใช้มีดผมอันยนเป็น
ปล่อยน้องก็พูดหาเลยครับ
น่าจะตัดหญ้ามา
ตาจะไปนะมี
ตัด พอหาตัดต้นน้ำก็ได้แล้วก็ตัดสองต้นนะ
ขอบคุณค่ะออกมาลืม
ตัดต้น
คือข่าวช้างน้อยพลัดหลงใน
ตัดตั้งแต่นั้นแล้วก็มาตัดสอง
แม่ป่าอายุยังไม่ถึง2
ต้น
ปีถูกทำร้ายขาหน้า
ถูกทำลายค่ะ
บวมและแน่น เน่าแล้วบวม
เดี๋ยวนี้ละ
ขาหน้าก็
สิใช่ละมัน
ที่ไปพบหมอ
นี่จะได้มัน
สามารถ ตอนนี้นำไปรักษาแล้วหมอแจ้งว่าอาการน้องไม่ค่อยดีน่าเป็นห่วงมาก
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว เรื่องนี้แล้ว
นี่เอาหยาทิ้งไว้ฟังทางพี่นะพอดีเลย
เอาจับมาละ จับไปเร็วมันเริ่มนิ่งแล้ว
แล้วแม่ ลูกจะเข้าแล้ว
เอายามาล่อเลยอะ จับไปเข้าไปเลย
เอากระสอบทรายบ่ทรายเอาจะซ่อมชาติก่อน
ธรรมชาติเลย
เอา
อ๋อนั่นมันยังมันเท่านั้นน่ะ
มันเห็นหญ้าอยู่
ไปธุระแป๊บค่ะ
นิ่งนี่ล่ะนิ่งนิ่งนิ่ง
<chuckles>
โอ้
ขอบคุณที่ไลฟ์ให้ดูนะครับพอลี
เย้
ครับผม
<chuckles>
เป็นอย่างนั้นนะ
ต้องขออภัยที่ช่องน้องด้วยนะคะ ช่องน้องมีปัญหานะคะ
เฮ้ย เออ
ช่องน้องไลฟ์ไม่ได้ครับทีครับผม
เออมันเป็น
ก็น้องมีปัญหานะครับผมก็ ดูช่องของเราครับ ช่องปลาก็ช่องปันเขียวไปก่อนครับผม
เออได้แล้วได้แล้ว
น้องแค่2 เดือน ค่ะ ยินดีไปอยู่
ควานเขียวช่วยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้ต้องขอบพระคุณควานเขียวด้วยนะคะ
มาสั่งแม่นี่ อันนี้นิ่งลูก
อยากให้น้องกินก่อนครับผม น้องไรนิ่งครับผม
ก่อนแม่นะ
ครับผม
เอาอีก เอาได้แล้วปะ
โอ้โห
นิ่ง
อ่ะให้กินนานๆหน่อย
นานน้อยทีเดียวกันเนี่ย
ฟารินมาก
โดนจะให้กินไปนึง
ครับผมยินดีครับผมยินดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ไลฟ์มานานแล้วครับ1 ชั่วโมง
โอ้นางกินจุ๋ยแล้วว่าโอ้มองอยู่ข้างหลังนี่โอ้ นางทับ
ช่องของควานเขียวเลยนะครับผม
นางกินจุ๋ยแล้ววะ
ครับผม
โอ้ ตานางไหม
นี้แล้วก็ อย่าลืมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องพลายในช่อง ช้างของน้องด้วยนะครับผม น้องเป็น ทางหรือพลายพลายครับผมตัว
พลาย พลาย
น้องชื่อ น่ารักขาวครับผม
เลิกบ่ เออเออคนคนเลย
FC เข้าไปชมต่อในช่องฟันเขียวเลยนะครับผม ช่องโมเมโมเม
ช่างโมเมนะ
โมเมบอกว่าพูดผิดนะครับโมเมครับผม ช่องฟันเขียว ช่องโมเมนะครับผม
โมเม Elephant Surin
พูดผิดนะครับผม ช่องโมเมนะครับผม
โอ้เพิ่นนั่งลง
ชมต่อกันเลยนะครับผม
นั่งทับเลยว่ะ
จากนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม
ตอนน้องกินนมต้องหาอะไรให้แม่กินแบบนี้แหละแม่จะได้นิ่งๆ กินเยอะๆนะลูกจะได้แข็งแรงขอบคุณค่ะต้องเอาหญ้ามาให้กินนะคะ ก็นิ่งแล้วนะคะทีนี้ ลูกก็ได้กินนมเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ เยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
มันจะได้หมูมา
โอ้ยโบตรงเห็ดดอกพอผูกธรรมดาก็ได้ดอก อะผูกข้อกันแห้งเลยเด้อ
ยังสิลงสสบ่
เบอร์หนึ่งเนาะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งบนสมัคร
สส พรรคไหนเพื่อไทยอีก
คุณพ่อ
ที่อบจโอ้
ทำมาให้
ไทยร่วมไทย
ไทยร่วมไทย
จะกินอีกแล้ว โอ้ยหิวจัดนะคะ
ไหนบ่ ไอ้ขานี้มันดันลูกไว้นี่ไหม
ต้องมี ตัวช่วยเยอะเลยนะคะ
เออ
อ๋อ
ถอนเบียร์เนี่ย เบียร์อยู่ไหนมาอันนี้แม่ พอพันไหม
<chuckles>
เออ
ย่องน้ำลังย่อง ย่อง
น้ำลังเนี่ย
น้ำลังน้ำลังเนี่ย
เออ
<chuckles> ของเดิมพันนะ ปกติจะนอนดึกรอดูตอนคลอดเมื่อคืนง่วงเลยไม่ได้ดู โอ้ ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่องน้องนะคะ อดดูตอนคลอดเลย
เกี่ยวกับหมากแล้วนี่
<chuckles>
เขาก็บ่หันจับเขายา
ช่องน้องไปดูช่องน้องได้นะคะชื่อช่องพังใบเฟิร์นน้ำฝนแฟมิลี่นะคะ
เห็นเล่ๆหมด
ก็ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะคะ น้องก็ยังมีผู้ติดตามยังไม่เยอะเลยนะคะ
นี่นะเอามา มา ตอนมัน
โอ้ อร่อย โอ้
โอ้
โอ้ยังไม่เต้าอยู่ข้างบน
เออได้
ได้หรอ
เดี๋ยวได้แล้วลุกแล้ว
ลุก
ได้แล้วเอาดูไปเอาแม่เขาไว้
โอ้นางเอาอีหลีรอตัวนี้แม่เอ้ยทนน้ำหนักนะเอ้ยนางเอาเลยสิดูนี่
<chuckles>
เอาเถอะนั่งเอาเบิ่ง นางโมเบิ่งคนอยู่ข้างหลังเลย
ได้แล้ว
มันคนละรุ่นกันเลยว่ะ นั่งเอาเลยตัวนี้แม่
<chuckles>
เฮ้ย
ดูได้เด้อเพิ่ม
เออเราเล่นบางนั่งเราดูเลยโว้เก่งเก่งเก่ง เออ
แม่
เก่งเก่ง
ตั้งให้หน่อย
ได้สามเชือกเต็มๆนี่ก็สุดยอดแล้ว
เออ
หลบมานี่ก่อนหนู
เพราะว่าพวกมันบ้าจะไปพูดบอกมัน
ยาก่อนยาก่อน
มาตั้งแต่ไฟไม่กันนี่
บอกมีปลดโซ่เลย <chuckles> ปลดโซ่เลยไม่ต้องปลดปลอก โอ้ยอร่อยไหม
บ้าอยู่ดีแห้งเลยหน่อยด้วย
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวผ้าไหมยังงามเลย
ดีใจด้วยหนูแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ดื่มนมได้หลายครั้งแล้ว
โบด้วยโบด้วยโบด้วย
นี่ช่
รอรุ้น <chuckles>
วงนี้ช่วงสำคัญครับช่วง คลอดได้แล้วก็ลูกแม่
เสียงไม่ค่อยนะพูดเสียงดัง
รับ แม่รับลูก
อายใช่ไหมคะ
แล้วก็เจ้าตัวเล็กก็ดื่มนมได้ก็ถือว่าปลอดภัย
<laughs> น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ
ดีใจ
<chuckles>
อ่ะกินฝั่งนี้ต่อวะ
อ่ะเปลี่ยนกัน
ข้างเหรอ
สวัสดี100คนดูนะคะ ตอนนี้ ลมแรงหน่อยนะคะ ตอนนี้ <chuckles>
เอานี่
นั่งมาอยู่ฟังที่เราแต่อ่านมา
โอ้
พอมันคนเดียวได้หรอก พอมึงนั่น ไอ้มันนั่งกลางนี่มา ไปเดินเอาขาไปคนนั้น
ไป
พอมันสิเหยียบตีนลูกด้วยนะ
กูนั่งเดี๋ยวบางทีหายเอากัน
ได้ ต้องเป็นมาเดิน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้เขารอจังหวะให้รอจังหวะ
ระหว่างนี้ไปยืนมึง มันหมอลำ เป็นจังหวะกูไป
ให้แต่แม่เขายังไม่ตกใจก็พอละ หนึ่งสอง เฮ้ย ผมแข็งแรงแล้วผมลุกเองได้
แม่ลูกแรกไหมคะ แม่ลูกสองค่ะ แม่ลูกสองนะคะ อันนี้ก็เป็นเชือกที่สองนะคะ
ไปออกไปจากแม่ก่อนกินเยอะ
เป็นเชือกที่สอง
ยางเหรียญมันก็ได้
กินได้แล้ว อิ่มละ
นอน นอน
เอา อ๋อ อันนี้ก่อน ให้ก่อนลุกเองนะ
ไว้ ฝึก ฝึก
โอ้ โอ้ โอ้
เออ กินนมได้
นมหลายบ่ หนักท้องบ่
เออ บ่แม่นอยากนอนนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็ลุกเอง
มีความสามารถอยู่นะ โอ้ เก่งเก่ง แข็งแรงจริงๆ เจ้าพลายเพิ่งเกิดนะนี่ <laughs> ใช่ค่ะ เพิ่งเกิดนะคะ
โอเค
หาแต่หม่องกินนม พอลูกกินนมแม่มันก็บ่นิ่งเลยล่ะ
แม่ก็ยัง ลูกเขายังทำอยู่
เขาบ่กินแล้วมั้ง อยากเพียแม่ เออ เพียแม่
แถวนี้แหละ
ไปก็เพียกันนะ
แข็งแรงมากๆ ขอบคุณค่ะ
แม่เขาจะไปยางก็ยางก็ เออ นะ นี่ก็ดีแล้วแหละ คือแล้ว คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้ว
ก้อนเลือดนิดนึง
เออ นี่ ช่วงละเอียดอ่อนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงละเอียดอ่อนนะครับ พอเขาเป็นแล้วเขาก็จะง่าย
กินได้ มึงหยิบมาดิ
ยิ่งเป็นเร็ว ก็จะแข็งแรงได้เร็ว พัฒนาการก็จะ ภูมิต้านทานก็
โอ้โห เป็นตามธรรมชาตินะคะของเด็ก
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านนะครับ โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ก็ดีใจกับครอบครัวนะครับ ดีใจกับใบเฟิร์นนะครับ เป็นคุณแม่ลูกที่สองแล้ว แล้วก็ดีใจกับจัวน้อย ปลอดภัยแข็งแรงดีนะครับ
รหัสตัวไหน
นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณมากๆ เลยครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ